สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ปี 2566 และแนวโน้มปี 2567 ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดอุบลราชธานี ปี 2566 พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ 0.5 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา สำหรับโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ 78.7 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ร้อยละ 10.5 สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ 9.1 สาขาประมงร้อยละ 1.7 และสาขาป่าไม้ร้อยละ 0.1 โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ 1.1 สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 1.3 สาขาบริการทางการเกษตรขยายตัวร้อยละ 1.5 และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ 0.3 ในขณะที่สาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ 1.9 จากปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบกับการผลิตภาคเกษตร อาทิปริมาณน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติมีเพียงพอ สภาพอากาศที่เอื้ออำนวย ทำให้เกษตรกรขยายพื้นที่ทำการเกษตรเพิ่มขึ้น ประกอบกับราคาสินค้าเกษตรอยู่ในเกณฑ์ดี จูงใจให้เกษตรกรเพิ่มการผลิตและบำรุงดูแลรักษา และภาวะเศรษฐกิจไทยที่ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.5 ในขณะที่ดัชนีราคาสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.9 ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.5 โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ 1.1 จากปริมาณน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติมีเพียงพอ สภาพอากาศเอื้ออำนวย ราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดอยู่ในเกณฑ์ดี จูงใจให้เกษตรกรเพิ่มการผลิตและบำรุงดูแลรักษา โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ทุเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ 88.0 ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น 2 เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.2 ข้าวเจ้านาปีเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.6 และข้าวเหนียวนาปีเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.5 ในขณะที่มันสำปะหลังลดลงร้อยละ 19.9 อ้อยโรงงานลดลงร้อยละ 10.3 ข้าวเหนียวนาปรังลดลงร้อยละ 3.7 ปาล์มน้ำมันลดลงร้อยละ 2.0 ข้าวเจ้านาปรังลดลงร้อยละ 1.2 และยางพาราลดลงร้อยละ 0.1 สาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ 0.3 จากการที่ประเทศเพื่อนบ้านชะลอการนำเข้าโคเนื้อที่มีชีวิตจากประเทศไทย โดยโคเนื้อจะต้องเป็นพันธุ์ที่กำหนด รวมถึงน้ำหนัก การปลอดโรคและปลอดสารเร่งเนื้อแดง โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ โคเนื้อลดลงร้อยละ 1.4 ในขณะที่กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.3 สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.4 ไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.4 และไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.8 สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 1.3 จากปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะเลี้ยง และการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติที่เพิ่มขึ้น โดยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.2 และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.1 สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ 1.5 จากการที่เกษตรกรมีการจ้างการบริการทางการเกษตร การเตรียมดินและการเก็บเกี่ยว จากพื้นที่เพาะปลูกและพื้นที่เก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้น ส่งผลให้การจ้างบริการทางการเกษตรเพิ่มขึ้น และสาขาป่าไม้ ขยายตัวร้อยละ 1.2 จากความต้องการไม้ยูคาลิปตัสของตลาดส่งออกปรับตัวดีขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจ ส่งผลให้การส่งออกไม้ยูคาลิปตัสเพิ่มขึ้น สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.2 ถึง 1.2 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสาขาพืช คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.5 ถึง 1.5 สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.8 ถึง 1.8 สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.6 ถึง 1.6 สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.9 ถึง 1.9 และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.3 ถึง 1.3 โดยมีปัจจัยที่เป็นแรงผลัก อาทิการดำเนินนโยบายและมาตรการอย่างต่อเนื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยใช้หลักตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ควบคู่กับการใช้ปัจจัยการผลิตและเทคโนโลยีที่เหมาะสม การยกระดับคุณภาพ การสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรให้เป็นที่ยอมรับ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ในการวางแผนการผลิต การแปรรูป การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ จากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป